When the imposter is sus. Chan chan. When
โอ้ยินดีต้อนรับสู่ Among Us Game ตุ้งตุ้งตุ้งเอ้ยไม่ใช่ยินดีต้อนรับสู่ Toilet Universe Insect อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับสิ่งที่คุณควรรู้ในเกมนี้ ใช่ คุณควรรู้ แล้วคุณสามารถต่อยอดได้ เอาล่ะ เรามาเริ่มจากสิ่งแรกง่ายๆ basic กันเลย นั่นก็คือพลัง power I have power I want power หา power จากไหน จากนี่คืออะไร ล่ะ ถ้าคุณเข้าเกมมา เอ้ย ไม่ใช่ More Toaster หรือ Summon Boss ผมไม่มี Robux อยากซื้ออันนี้ผมไม่มีตังค์ ขอเลย ขอเลยคุณเอาเลยเอาเลย ผมมีโทรธรรมดา ช่างเอาล่ะ หา power จากไหน เห็นหินโง่นี่ไหม เดินไปเก็บซะเดี๋ยวแกจะได้ power นี่ พอแกได้เลือด หรือว่าน้ำมัน นี่ให้ดูน้ำมันคืออะไร นี่ แจกเข้าไปมันก็ได้ power do what me อันไหนดี เอ้ย อันนี้ก็แล้วกัน ไม่ใช่อยู่แล้ว เสียงหลอนกลับมา โอ้ เสียงน่ากลัวเลย เหมือนเกมนี้เป็น horror PVP นี่ เราจะเป็นไอ้โง่นี่ เก็บหีบโง่นี่ซะ ถ้ากิน <gasps> ไม่นะ แบงมาก ตืดตืดตืดประมาณนี้ ไอตัวเดิมเลยนี่วะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนในหีบก็จะ drop ที่ spawn บอส นี่ ที่ spawn บอสก็จะมี เช่น อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอก มันจะมี อันแรกก็คือกระดาษ มันจะเป็นกระดาษที่เป็นหน้าโทเรน แต่อันนี้ผมไม่มี มันจะเป็นกระดาษใช่ไหม มันจะ drop ถ้าเราเปิดหีบอะมันจะมีโอกาส drop อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่มันจะมีโอกาส สมมุติถ้าเราเปิดหีบแบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะมีโอกาส drop มาพร้อมกัน เนาะ เอาล่ะ ผมไม่มี 096 096 จะเป็นกระดาษเนาะ มันเขียนว่า paper ส่วนอันที่สองก็จะเป็น King Arm ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่เนาะ พอเรากดคลิกมันก็จะกดเสกบอส ถ้าเรากดคลิกอันนี้นะ เอาล่ะ เฮ้ย ลืม basic อีกอย่าง how to เก็บของ เก็บของยังไงเหรอ วิธีแรกถือของที่คุณต้องการจะเก็บ วิธีที่สองไปที่ Item Storage วิธีที่สามไปที่ Item กดคำว่า item นะถ้าคุณยังกดคำว่า item นี่ผมก็จะเก็บถ้าจะเอาออกมาก็กดคลิกสิ่งที่คุณต้องการ อ่ะประมาณนี้มันก็จะ cooldown 2 วิเนาะในการเก็บคือเราไม่สามารถเปิดปิดเก็บเลย How to เปลี่ยนโท How to เก็บโท วิธีแรกถ้าคุณเป็นโทธรรมดาอยู่แล้วคุณอยากเก็บตัวนี้เพื่อไปเอาตัวใหม่คุณก็แค่กดคลิก ตรงที่มันเขียนว่าโท แค่นั้นแหละแล้วคุณก็จะกลายเป็นโทธรรมดาแล้วก็ไปหาต่อได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็สามารถกินได้อะไรประมาณนั้นส่วนวิธีลบโทก็น่าจะดูไปแล้วนะ นี่แล้วอันนี้คือค่าที่โทอันนี้คือชื่อของโทส่วนนี้คือ rank ของมันว่ามันเป็นระดับอะไรอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค มาดูแล้วก็มีระบบ craft ระบบ craft ก็คือเราต้องเอาของมา craft อะซึ่งมันจะมีซึ่งผมแนะนำให้ไปดูวิธี craft ของจาก Developer 3 เพราะว่า Developer 3 เนี่ยเขาจะเป็นคนบอกวิธี craft ของทั้งหมดเลย แล้วก็มีอันนึงที่ผมยังทำไม่ได้ โอเค ก็ต่อไปโค้ดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอาโค้ดมาจากไหนอันนี้คือ shop จะซื้อก็ได้อันนี้คือ off อันนี้คือ แร่นะ น่าจะเป็นแร่แหละ random แร่อันนี้ไม่แน่ใจ อ่ะล่ะเรามาดูกัน ก็คือมันจะมีที่ spawn บอสใช่ไหมผมบอกไปแล้ว King Arm ต่อไปก็คือ Under Lock Eye หน้าตาประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็คือ Special Egg หน้าตาประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมขอให้ดูเพราะว่าผมไม่อยากพูด spawn บอสโดยที่ไม่จำเป็น แป๊บนึงนะ เฮ้ยแกต้องตายไม่มีวันซะหรอกไปซะ โอเคไม่มีอะไรหรอกไปปิดประตูเฉยๆเอาล่ะ ส่วนหาหีบยังไงนี่หีบมันก็จะเกิดตาม map เนาะ โอเค เข้าใจไหมแล้วก็จะมีอุปกรณ์มากมายที่เอาไว้ craft ซึ่งมันก็ กระจายตาม map นั่นแหละ เสียงเกิดมันก็จะระเบิดปุ้มโอเคเรามาดูที่ spawn บอสต่อกันเลย นี่ต่อไปก็คือ ผมอ่ะนี่ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้โอเค อ่ะล่ะต่อไปก็คือ หีบมีกี่อะไรบ้าง อันแรกคือหีบธรรมดาหีบธรรมดาจะหน้าตาประมาณนี้ และเราสามารถ drop หีบได้ใช่เรา drop ได้แค่หีบนะส่วนอย่างอื่น drop ไม่ได้ นี่เดี๋ยวผม drop ให้ดู เราก็ต้องถือไอ้ที่หีบแล้วก็กด นี่แล้วก็พิมพ์ว่า drop นี่มันก็จะ drop แล้วก็จะนับเวลาให้คนมาเก็บ ถ้าคนไม่มีเก็บในเวลาที่กำหนดมันก็จะหายไป อะไรประมาณนี้ ซึ่งหีบแรกอันนี้คือหีบธรรมดา ก็จะได้แค่เลือดกับน้ำมัน หีบที่สองคือหีบ Dark Chest Dark Chest จะเป็นหีบประมาณนี้ ซึ่งวิธีหา วิธีแรกนั่นก็คือ หาจากการเกิด การเกิดยังไงเหรอ ก็คือมันจะมีโอกาสเกิด1ใน250หีบ ถ้าคุณเจอหีบสีดำรีบไปเก็บซะ ถ้าอยากได้ OP Power เข้าใจไหมไอ้นี้ ส่วนวิธีที่2คือการฆ่าบอส ซึ่งบอสจะมีการแตกต่างกันไปว่าจะ drop หีบอะไรบ้าง และอาจจะ drop ของพิเศษอะไรก็ได้ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่นี่ ข้อนี้ข้อนี้ อ๋อ นี่ Special Egg จะ drop Light Chest 2อัน ซึ่ง Light Chest คืออะไร Light Chest ก็จะได้ Light Cup ซึ่งผมมีแต่ Light Cup ขอโทษขอโทษนี่ Light Cup ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะ drop Light Cup มา แล้วเราก็จะได้ OP Power โอเค นี่เนาะ แล้วมันก็สามารถ แล้วมันก็อาจจะ drop Special Heart ได้ ซึ่งมีโอกาส1ในพัน ซึ่ง Special Heart เอาไปสร้าง Galaxy Cup ได้ หนึ่งในน้ำที่โกงที่สุดในเกม ใช่แล้ว ส่วนอันต่อไปก็คือ King Arm drop Dark Chest 2 อันนี้ drop Underlock Eye ก็คือ the หลังคาผมมันแปลภาษาไทยอย่างนั้นนะ ก็คือมันจะ drop อะไรนะ Dark Chest 4 ส่วนนี้ drop Light Chest 2 โอเค มีแค่นี้แหละ เฮ้ย ผมไม่รีวิวโทรนะ เอาล่ะ แล้วก็รีวิวกันเสร็จแล้วต่อไปหีบ ต่อไป skin มันก็จะเป็นแบบหีบ rainbow อ่ะ เฮ้ย ลืมบอกไป Light Chest เนี่ยมีโอกาสเกิด1ใน500ส่วนหีบ skin อ่ะจะมีโอกาสเกิด1ใน600ใช่ไหม มันก็จะเป็นหีบแบบ rainbow อ่ะ มันจะเหมือนหีบ rainbow แล้วก็จะได้ถ้วย rainbow มันจะเรียกว่า skin นะ ผมไม่แน่ใจว่าพลังมัน OP ขนาดไหน ผมไม่เคยกินมาก่อน ไม่เคยเจอเลยด้วยซ้ำเอาล่ะ อันต่อไป ถ้วยต่อไปก็คือถ้วยยังไงดี Galaxy ครับ How to Craft โอ้ย เดี๋ยวค่อยบอกก็แล้วกันตอนท้ายคลิปนานอ่ะ นั่นก็คือเราคนกากมากมายที่กำลังหา power ว่าไงเพื่อน นายแซนเหรอ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ฉันคือแซนเหมือนกัน นายจะเอาใช่ไหม นายจะเอาใช่ไหม ไม่ได้ทำ มึงจะเอาใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ป้องกันลิขสิทธิ์ เฮ้ย แกเนี่ยแกทำให้ฉันผิดลิขสิทธิ์ฉันจะฆ่าแก ได้ไม่โดนซัสซี และแกก็โดน ทุบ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  ทุบ ชอบชอบ และเสียงตายก็จะประมาณนี้ เฮ้ยเอาเหรอ ได้เลย มานี่ โอ้ยทำอะไรอยู่เนี่ยช่างแม่ง ศักดิ์ศรีคือศักดิ์ศรีเราจะฆ่าตัวตายไม่ได้ มานี่ แกจะเอาอะไร ไม่ตัวนี้โอพีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้ ไอ้ยี่ขาด มานี่ เฮ้ย ปิดเสียงดีกว่า เฮ้ยมานี่ไอ้ขี้ขาด มานี่ เอากงล้อไป อะไรก็ไม่รู้ ไปแล้ว อย่ามายุ่งกับข้าอีกข้าจะรีวิวเกม อะล่ะ มาต่อกันเลยผมต่อถึงไหนแล้ววะ ขึ้นเรื่องใหม่แม่ง ก็คือเรื่องใหม่ก็คือออฟเนี่ยจะสามารถ อัปเกรดโทรได้แล้วก็หาโทรเลทได้เนาะ ซึ่งมันก็สามารถอัปเกรดโทรเลทบางตัวได้เนาะ อะล่ะเรามาดูกันว่ามันอัปเกรดตัวไหนได้บ้าง โอเคออฟแรกก็คือออฟสวรรค์ออฟสวรรค์ผมมีอยู่นะก็ผมหาโค้ดอ่านเลย ออฟสวรรค์ก็จะหน้าตาประมาณนี้ออฟศักดิ์สิทธิ์มันเรียกว่าออฟศักดิ์สิทธิ์แหละ ออฟศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถอัปเกรดสิ่งที่เรียกว่า sand ได้ sand หาจากไหนน้ำมันจบ ก็คือเราต้องมี sand ใช่ไหม sand งูแล้วก็เอาน้ำมันอะยัดเข้าไปไม่แล้วก็เอาออฟศักดิ์สิทธิ์อะยัดเข้าไปก็คือเราต้องใช้ sand นะแล้วก็ต้องเอาออฟศักดิ์สิทธิ์อะยัดเข้าไปในตัวเราแล้วเราก็จะกลายเป็น sand H เย้ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนต่อไปคือออฟคำสั่งซึ่งมันมีสามารถค้าแบบหนังสืออะไรพวกนี้ได้เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังก็แล้วกัน เอาล่ะ ก็ต่อไปนั่นก็คือ ออฟคำสาปออฟคำสาปสามารถใส่ sand ได้ก็เหมือน ปัจจุบันก็เหมือนตัวก็คือเอา sand ที่ไม่ถูกอัปเกรดนะต้องห้ามถูกอัปเกรดถ้าถูกอัปเกรดมันจะไม่ได้ แล้วก็สามารถใส่ซัดได้ ก็คือ When Jin Poster is sauce มันสีถนนชัดจุ้ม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  จุ้ม ชอบชอบ ซึ่งตัวนี้ OP มาก ข้อเสียก็คือมันมี cooldown หน่อย เนี่ย เพราะว่ากระสุนมันโกงมากเลยผมบอกเลย นี่ เหมือนจะมีเลี้ยงฟอบบ้า อันนี้ลูกบอลอยากเป็นอัมพาต ใช่ ถ้าโดนศัตรูศัตรูจะเอ็มมาอัมพาตหรือว่าค้างนั่นแหละ เอาล่ะ ต่อไปก็คือเหล่าดัมมี่ เหล่าดัมมี่จะเป็นหุ่น จะมีสองแบบก็คือตัวสีแดงจะมีขวานทำให้เราโดน damage และเลือดทุกตัวจะมี500แล้วมันจะเกิดที่เดิมเสมอ ตัวสีเหลืองคือเป็นตัวทดสอบโง่ๆส่วนตัวสีแดงก็คือมันจะโจมตีเราได้ อะไรประมาณนี้ ส่วนสิ่งมีชีวิตตัวต่อไปก็คือวัวกับแกะ วัวจะมีเลือด500ซึ่งจะสามารถ drop หนังได้ หนังเอาไป craft หนังสือได้ผมจะบอกในคลิปอีกคลิปหนึ่งในตำราครับ ก็วัวจะ drop หนัง แต่จะมีโอกาส drop หรือว่าไม่ drop ก็ตามใจมัน แล้วก็แกะด้วย แต่แกะจะมีโอกาส drop มากกว่าวัว ผมว่าอย่างนั้นนะเพราะผม drop หนัง เอาล่ะ เรามาถึงสิ่งต่อไปกันเลย นั่นก็คือ อะไรวะ ไม่ได้เตรียม <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรดี คิดสิ คิด เราควรเอาอะไร ใช่ เราควรเอาสิ่งนี้ อุปกรณ์ในเกมทั้งหมดมีอะไรบ้าง เหล็ก โลหะสนิม โลหะสนิมจะเป็นโลหะที่เต็มไปด้วยสนิม นี่ แล้วก็ทอง ทองจะเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ ยังไงดี ไม้ เชือก ไม้เชือก แล้วก็ กระดาษ กระดาษ ก็มีประมาณนี้แหละของ เอาล่ะ ส่วน ยังไงดี อะไรอีกอ่ะ มันมีอะไรอีก อันนี้ผมไม่รู้จำไม่ได้หรอก ใช่ เกมนี้เปิดปิดเสียงได้ โอ้ย เกิน อันนี้ผมใส่โค้ดนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโค้ด และเกมนี้เป็นเกมที่โหดหินมาก คือแบบกูจะได้ OP จุดขนาดนี้มาต้องใช้เวลาเล่นเป็นวันอะไม่แต่ World of Toilet แต่มันง่ายมาก คือแบบโอ้ผมเล่นแค่สัปดาห์นึงมั้งแบบจนผมเทพได้อะแต่เกมนี้คือผมยังไม่ถึงจุดสูงสุดของเกมเลย คือแบบเกมนี้มันอยู่ก่อน World of Toilet หลายเท่าเลย และอันนี้ก็คือเวลานะมันจะมีเวลาบอกอยู่ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมันจะมาพร้อมกับตำรา